สวัสดีค่ะ เกษตรอีสานกานดามาแล้วเด้อค่ะ วันนี้สิพามาเบิ่งการให้น้ำให้ไผ่กิมซุงนะคะ ให้ออกนอกฤดูนะคะ นี่ค่ะยายซักกำลังหว่านขี้จิ้งหรีดอยู่ค่ะ หว่านขี้จิ้งหรีดแล้วก็เอา เอาฟางคลุมนะคะ ยายซักเอาขี้จิ้งหรีดมาให้เบิ่งแน่ ใส่กอละประมาณห้าหกกรัมนะคะ ไม่ต้องใส่หลายค่ะ เขา ขี้จิ้งหรีดแบบ นี่ค่ะ ใส่ผมนะครับ นี่ค่ะนี่จะเป็นเม็ดๆจังซี่นะคะเนี่ย เขาก็จะใส่ประมาณเงาละ ห้ากรัมหรือหกกรัมนะคะ ใส่หลาย บ่ได้ค่ะ ค่อยๆใส่ไปค่ะ เขาก็เดือนนึงเขาก็จะใส่เวลาเขาเอาน้ำใส่เขาก็จะเพิ่มเพิ่มเพิ่มเข้าไปเรื่อยๆนะคะ ยายซักมันก็สิหว่านไปจังซี่ตลอดนะคะบัดทีนี้มันก็จะเอา เอาฟางมาคลุมนะคะ ฟางมาคลุม เอาฟางมาคลุมนี่นี่ค่ะ ฟางมาคลุมแบบนี้เลยค่ะนี่ ฟางมาคลุมแบบนี้เลยค่ะนี่ นี่ค่ะน้ำ น้ำนี่เขาจะปล่อยใส่เลยค่ะนี่บ่ได้ บ่ได้ใส่ สปริงเกอร์บ่ได้ใส่น้ำหยด เอาแบบธรรมชาติเลยค่ะ ปล่อยมาแล้วก็ใส่น้ำหล่องเลยค่ะ อัดแบบให้เต็มที่เลย อัดแบบเต็มที่เลยค่ะนี่ นี่ค่ะยายซักเพิ่นอันนั้นแล้ว เพิ่นหว่านขี้จิ้งหรีดแล้วเพิ่นก็จะเอาฟางคลุมคลุมไว้จังซี่นะคะ นี่ค่ะน้ำเฮาแบบ สุดยอดเลยค่ะ น้ำนี่เป็นน้ำแบบชลประทานนะคะ ชลประทาน โครงการหลวงค่ะเพิ่นเฮ็ดมา ให้ชาวบ้าน ได้เฮ็ดนาปัง โอ้ย นี่ค่ะ แถวใดที่มันอยู่ไกลๆนะคะเขาก็จะใส่ท่อ พี วี ซี ค่ะ เตรียมมาแล้วค่ะท่อ พี วี ซี แล้วก็ สายยางค่ะ นี่ค่ะ น้ำชลประทาน เป็นจังซี่นะคะเนี่ย มันจะเปิดมาตามท่อ ท่อฝังดินนะคะเนี่ยแล้วก็ก็จะออกมา น้ำไหลแห้งค่ะ นี่ค่ะเขาก็จะ ปล่อยไปเรื่อยๆนะคะ ปล่อยปล่อยไปเรื่อยๆเลย ปล่อยน้ำน้ำหล่อง ปล่อยน้ำหล่องไปเลยค่ะนี่ นี่ค่ะตัวใด ที่อยู่ไกลก็ใส่สายยางเอาค่ะ ใส่สายยางไป นี่ค่ะตัวนี้เพิ่น คุ้ม ฟางแล้วค่ะนี่ แล้วก็อัดน้ำใส่เลยค่ะ อัดน้ำใส่เลยค่ะ มื้อนี้ได้คือสิได้อยู่ประมาณสองแถวค่ะน้ำ สองแถวสามแถว เพิ่นจะเปิดสายละอาทิตย์นะคะ เปิดมาให้ สาย สายละอาทิตย์ ค่ะรอบนี้ก็ประมาณ สองอาทิตย์มาเทื่อนึงนะคะ ก็จะได้เอาน้ำใส่ทุกๆอาทิตย์นะคะ แล้วก็มาเบิ่งกันนะคะว่า เขาเอาน้ำใส่แล้วเอาขี้จิ้งหรีดใส่แล้ว แล้วเพิ่นสิออกหน่อให้บ่นะคะนี่ เราก็จะได้เบิ่งนำกันนำเบิ่งไปนำกันนะคะ จะมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆนะคะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ นี่ค่ะ เวลาคุ้มแล้วก็จะประมาณนี้ค่ะ น้ำนี่โอ้โหสุดยอดเลยค่ะนี่ น้ำมันก็จะไหลของเพิ่นนะ ที่ดินแปลงเนี่ย มันจะ เอียงหน่อยนึงค่ะ ดีในการที่แบบว่า เวลาเราปล่อยน้ำมาจั่งซี้ เวลาปล่อยน้ำมาจั่งซี้มันก็จะไหลของเพิ่นมาเองนะคะ เราบ่ต้องไปอิหยังกับเพิ่นมากมายเลย จะไหลไหลไหลลงไปจนสุดแถวเองเลย ไหลลงไปจนสุด ของเพิ่นเอง จะเอียงหน่อยนึงค่ะ ที่จะบ่ บ่เรียบบ่ตรงบ่เรียบแรง เหมาะดี ในการ ปล่อยน้ำใส่ นะคะ มาเบิ่งกันนะต่อคลิปต่อไปเนี่ยจะได้มาเบิ่งกันเด้อบัดนี้ ว่า เขาจะออกหน่อบ่นะคะนี่ นะคะ คนงาน นี่ซักแบบขมักเขม้นในการทำงานขนาดเลย ยามมื้อเช้าก็กรีดยาง ยามสวยมากก็หยอดน้ำกรด ยาม สายๆมากก็ มาอยู่กับกอไผ่ โอ้ยน้ำหลายแฮงแต่สะอ่อน สะอ่อนน้ำพี่น้อง นี่ค่ะ อัดใส่แบบเต็มอัตรา สุดแล้วไปสุดแถวแล้ว นี่ค่ะเราคลุมเฟืองไว้เอาคลุมฟางไว้จั่งซี้นะคะนี่เฟืองเฟืองหรือฟางนี่แหละค่ะ ดินมันก็จะซุ่ม ดินก็จะซุ่มค่ะนี่ เขาคลุมไว้จั่งซี้เพื่อว่า ให้เขาซุ่มอยู่ตลอดเก็บ เก็บความชุ่มชื้นไว้ จะได้บ่แห้งไวนะคะ เอาฟางคลุมไว้จั่งซี้ น้ำขี้จิ้งหรีดเนี่ยแบบ แดงเลยนะคะนี่ บ่ได้ใส่ปุ๋ยเด้อค่ะเด้อนี่ค่ะบ่ได้ใส่ปุ๋ย แม้แต่ต้นยางต้นหยังอยู่ใน สวนนี่บ่ได้ใส่ปุ๋ยเลยเด้อค่ะนี่ แต่ว่าน้ำยางก็ก็ไหลดีอยู่ ไหลดีอยู่ค่ะ แต่ว่าก็บ่ถึงขนาดว่าสี่ห้าหกเมตร ได้เก็บนะคะ อาจจะประมาณจักสิบเมตร <laughs> จั่งสิได้เก็บนะคะก้อนยาง นี่ค่ะ น้ำแบบ เต็มไร่เลยเต็มสวนเลย น้ำไหลแบบดีแห้งค่ะพี่น้อง ไหลแบบเต็มสวนเลยค่ะ จะได้ตัดหญ้าอีกรอบนึงค่ะนี่ หญ้าเริ่มขึ้นอีกแล้ว หญ้าเริ่มขึ้นอีกแล้วเดี๋ยวจะได้ตัดหญ้าแล้ว ปล่อยมาสิน้ำมันก็จะไหลจั่งซี้ล่ะค่ะ จนว่าสุดแถวเลย บ่ได้เปลืองสปริงเกอร์บ่ได้เปลือง น้ำหยดเลยค่ะนี่เอาแบบธรรมชาติ บ้านเฮาเลยค่ะนี่ อย่าลืมกดติดตามไว้เด้อค่ะจะได้จะได้มาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆแล้วก็ มาเบิ่งว่า เดี๋ยวอาทิตย์อีกสองอาทิตย์จะได้เอาน้ำใส่อีกเทื่อนึงแล้วมามาเบิ่งว่า มันจะมีแหนงมีหนอหยังเขาเกิดขึ้นมาบ่สิได้มันจะพิษ พิษตาบ่นะคะ จะได้ เบิ่งไปนำกันลุ้นไปนำกันนะคะเนี่ย เพราะว่าก็ก็เฮ็ดปีแรกค่ะ มันก็เริ่มเฮ็ดด้วยตัวเองปีแรกนะคะนี่ ว่า เพิ่นสินั่นบ่ เพิ่นจะออกหน่อให้เราบ่นะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่ติดตามเบิ่งคลิป แล้วก็ ให้กำลังใจกัน นี่ค่ะ สวนไผ่กิมซุง หนึ่งปีกว่า ถ้าเดือนกรกฎามิถุนาปีหน้าก็สองปีค่ะนี่ เพิ่งจะเฮ็ดออกนอกฤดูปีปีแรกค่ะมาลุ้นกันว่า จะออกหน่อบ่ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ